น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ พลิกชีวิตด้วยสองคำนี้ภาวนาก่อนหัวถึงหมอนเถิด ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ พลิกชีวิตด้วยสองคำนี้เร่งภาวนาก่อนหัวถึงหมอนเถิดท่านทั้งหลายมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก่อนที่บุรุษผู้หนึ่งจะเดินทางไปกราบครูบาอาจารย์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เขาได้รับโทรศัพท์จากพี่เขยว่าพี่สาวของเขาจะเข้าโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดมะเร็งเต้านมระยะแรกที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่จังหวัดนครราชสีมาแบบเร่งด่วนแต่บุรุษผู้เป็นน้องชายมีโปรแกรมต้องเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เขาจึงบอกพี่สาวไปว่า ผมไม่ได้อยู่ดูแลนะขอให้เข้าโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดตามกำหนดแล้วผมจะภาวนาช่วยและให้ภาวนาพุทโธนะเธอตอบตกลงความจริงแล้วพี่สาวและพี่เขยของบุรุษผู้นี้ต่างมีจิตใจใฝ่ในธรรมมักเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำเนื่องจากครอบครัวคือตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายลงมาจนถึงรุ่นพ่อแม่มักมีความผูกพันอยู่กับวัดโดยเฉพาะยายและแม่มักใส่บาตรไปจังหันและเพลอยู่ทุกวันมิเคยขาดพอวันพระท่านก็จะนุ่งขาวห่มขาวไปรักษาศีลและเจริญภาวนาอยู่ที่วัดและเมื่อถึงวันพระคาใดไม่บุรุษผู้น้องชายหรือก็พี่สาวก็จะต้องทำหน้าที่ถือเสื่อสาดหมอนไปส่งไปรับแม่และยายที่วัดเป็นประจำซึ่งเป็นนิสัยที่ต่างจากพี่น้องคนอื่นๆต่อมาเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พี่สาวและพี่เขยเริ่มเข้าวัดอย่างจริงจังเพื่อภาวนาและถือศีลแปดเช่นเดียวกันกับแม่ของเขาและในที่สุดเธอก็โชคดีเมื่อได้พบและได้ปฏิบัติธรรมอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่อฉลวยอาภาทโรพระผู้พ้นแล้วแห่งวัดโคกปราสาทตำบลลุงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านของเธอราวสิบเอ็ดกิโลเมตร หลังจากนั้นปลายปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ บุรุษผู้เป็นน้องชายก็ตามไปถวายตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแห่งวัดโคกปราสาท อีกทั้งผู้เป็นมารดาก็ได้ร่วมติดตามไปปฏิบัติธรรมด้วย หลวงพ่อฉลวย อาภาธโร ท่านมีอาสวัคยานและปัญญาญาณอันกว้างไกลที่สุด ท่านสามารถรู้วาระจิต รู้อดีตและอนาคตของผู้คน ท่านบอกพี่สาวไว้ล่วงหน้าแล้ว แตงโมที่ปลูกไว้ก็งามดีดอก ได้เงินมากอยู่ แต่ก็ขอให้เก็บเงินไว้ รักษาตัวเองด้วยเด้อโยม แล้วท่านก็สอนให้ภาวนาพุทโธ และให้พิจารณาถึงความตาย ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นอารมณ์ ให้พิจารณาร่างกายเป็นของไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดเป็นของตนเลย โดยมีคำภาวนาพุทโธเป็นหลัก ซึ่งพี่สาวได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อเธอเริ่มภาวนาสมาธิครั้งแรกนั้น ปรากฏว่าจิตของเธอสงบเร็วมาก จนเกิดภาพนิมิต เห็นภาพพระสงฆ์และแม่ชีสลับกัน นั่นจึงเป็นกำลังใจให้เธอมุ่งปฏิบัติธรรมเรื่อยมา ท่านทั้งหลาย ครั้งแรกที่เธอเริ่มสัมผัสก้อนเนื้อร้ายที่เต้านมได้ เธอไม่ประมาท จึงได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล มหาราชนครราชสีมา หมอวินิจฉัยว่าเธอเป็นมะเร็ง เธอตกใจเล็กน้อย แต่ด้วยคุณแห่งการภาวนา และการพิจารณาสังขารอยู่เป็นประจำ พร้อมทั้งการพิจารณาเรื่องของเวรกรรม ที่ต้องชดใช้เจ้ากรรม จึงช่วยให้เธอระงับความวิตกกังวลได้ ต่อมาไม่นาน หมอได้นัดเธอมาตรวจอีกครั้ง เพื่อผ่าตัดก้อนเนื้อตัวอย่างไปตรวจ ปรากฏว่าในขณะที่หมอกำลังผ่าตัดอยู่นั้น มีดผ่าหมออันคมกริบ กลับไม่สามารถกรีดผิวหนังของเธอเข้าไปได้ เธอได้ยินหมอเรียกให้พยาบาลเอามีดเล่มใหม่มาให้ พร้อมกับพูดว่าผ่าไม่เข้า นี่จึงเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับเธอเป็นครั้งแรก ต่อมาเมื่อทราบผลชัดเจนแล้ว เธอเป็นมะเร็งร้ายในระยะแรก เธอจึงตัดสินใจเข้าไปผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ นครราชสีมา ในวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา พร้อมทั้งได้โทรศัพท์มาแจ้งบุรุษผู้เป็นน้องชาย พร้อมกับขอให้น้องชายภาวนาช่วยเธอด้วย เขาจึงบอกให้เธอภาวนา และขอให้อุทิศบุญกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรนะ ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พ่อแม่ และครูอาจารย์ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว จงมาระงับความเจ็บปวดทั้งหลาย ต่อมาประมาณบ่ายสามโมง เธอได้เข้าห้องผ่าตัด ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่บุรุษผู้เป็นน้องชาย ได้ส่งจิตอธิษฐานไปช่วยเธอตามที่เธอขอร้อง ขณะที่ตัวเธอเองก็ได้ภาวนาพุทโธอยู่ตลอดเวลา เมื่อพยาบาลนำเครื่องวัดหัวใจที่ใช้ในการผ่าตัด แม้เครื่องวัดจะมีกระแสไฟฟ้าเข้าปกติ แต่ปรากฏว่าเข็มวัดและคลื่นวัดไม่ทำงาน แม้ว่าจะเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็ตาม แต่มันก็หยุดนิ่งเฉยอยู่อย่างนั้น พยาบาลและหมอต่างสารวนว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าป้ามีของดีของขลังอะไรอยู่ในตัวหรือเปล่า พี่สาวตอบว่าไม่มีอะไรค่ะคุณหมอ จนเวลาล่วงเลย คือยานอนหลับออกฤทธิ์ ไม่รู้สึกตัวแล้ว หมอจึงลงมือผ่าตัดได้ นั่นจึงเป็นปาฏิหาริย์ที่บังเกิดขึ้นกับเธอเป็นครั้งที่สอง ต่อมาเมื่อผ่าตัดเสร็จแล้ว หมอให้เธอมาพักผ่อนในห้องพิเศษ เหมือนคนไข้ทั่วๆไป แต่ปรากฏว่าเธอไม่มีอาการเจ็บปวดหรือเป็นไข้ใดๆ หมอมาตรวจมาวัดทุกครั้ง ก็ได้คำตอบว่าปกติเหมือนคนทั่วไป ดูหน้าตาก็แจ่มใส กินอาหารได้มากกว่าปกติ แผลก็หายเร็วกว่าปกติ จนหมอสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หรือเป็นการผ่าตัดเอาเต้านมออก โดยไม่เป็นเนื้อร้ายหรือไม่ เนื่องจากหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เอาผลการตรวจมาจากโรงพยาบาลแรก โดยไม่ได้ตรวจซ้ำ จึงเกิดความโกลาหลขึ้นเล็กน้อย นี่จึงเป็นปาฏิหาริย์ครั้งที่สามเมื่อบุรุษผู้เป็นน้องชายได้เดินทางกลับจากกาฬสินธุ์ได้ไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาล พร้อมกับได้อธิษฐานจิตด้วย พลังแห่งความเมตตา เธอโน้มจิตรับด้วยศรัทธา เธอบอกว่ามีพลังวิ่งไปทั่วร่างกายของเธอ เธอเกิดความปิติยินดี เพราะกระแสแห่งความเย็นได้แผ่ซ่านไปทั้งตัวเธอ ต่อมาเธอจึงได้ปวารณาตัวว่าหากน้องชายออกบวชเมื่อไร เธอจะขอติดตามไปภาวนาด้วย และจะขอภาวนาไปตลอดชีวิต นี่จึงเป็นปาฏิหาริย์ที่บังเกิดขึ้นกับเธอเป็นครั้งที่สี่ ท่านทั้งหลาย ในวันต่อมา เธอเล่าให้ฟังว่า ประมาณช่วงตีสาม เธอได้ลุกขึ้นมาภาวนาบนเตียงคนไข้ นานจนเกือบสว่าง ได้ปรากฏภาพนิมิตขึ้นมาว่า มีผู้หญิงผมยาวมายืนหน้าเศร้าอยู่ข้างเตียง บุรุษผู้เป็นน้องชายจึงบอกให้เธออุทิศบุญให้เขานะ เขาคงมาขอส่วนบุญ พอคืนต่อมา ขณะที่เธอนั่งภาวนาบนเตียงคนไข้เหมือนเดิม ก็ปรากฏเห็นภาพ เด็กหนุ่มมีเลือดเต็มศีรษะ มายืนอยู่ข้างเตียงอีก พร้อมกับเห็นภาพคนนอนตายอยู่ข้างโรงพยาบาลด้วย เธอจึงได้อุทิศแผ่กุศลไปให้ เมื่อมีญาติญาติมาเยี่ยม ต่างก็แปลกใจว่า ทำไมเธอไม่เหมือนคนไข้ แถมยังมีหน้าตาสดชื่นผ่องใส แถมยังได้ปลดพวกวิญญาณอีกด้วย นี่จึงเป็นปาฏิหาริย์ที่บังเกิดขึ้นกับเธอเป็นครั้งที่ห้า ท่านทั้งหลาย ผู้ที่เขียนนำเอาเรื่องราวนี้มาเล่าให้ฟัง มิใช่ยกตัวตนผู้ใดขึ้นมา แต่ก็เพื่อให้พวกเราได้ตระหนักและเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ และขอให้เชื่อมั่นในพลานุภาพแห่งคำภาวนาพุทโธนั้น ช่างยิ่งใหญ่จริงๆ ไม่มีสิ่งใดมาเสมอเหมือนได้ และขอให้เชื่อในเรื่องของบุญกุศล หรือแม้แต่การอุทิศแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และดวงวิญญาณต่างๆนั้น นับว่ามีอานิสงส์มาก และขอให้เชื่อมั่นว่าธรรมาโอสถนั้นเป็นธรรมาปาฏิหาริย์ที่สามารถระงับความเจ็บปวดได้จริง นี่คือผลของการเจริญภาวนาพุทโธ และพิจารณาถึงความตายตามคำสอนของพระพุทธองค์ และตามคำแนะนำของหลวงพ่อแห่งวัดโคกปราสาท จึงส่งผลอย่างที่ผู้เขียนกล่าวมาแล้ว จึงขออนุโมทนากับผู้ที่ได้รับฟังบทความนี้ทุกท่านเทอญ การภาวนาพุทโธพร้อมกับกำหนดลมหายใจเป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ปฏิบัติกันตั้งแต่สมัยโบราณ คือเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ และเมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ก็มาจากเหตุผลห้าประการ คือ หนึ่ง เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่น จึงทำให้จิตใจสงบได้เร็วขึ้น สอง เพราะภาวนาง่ายไม่อึดอัด สาม เป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นก็ย่อมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ สี่ เพราะอานาปานสติมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธเข้ามาภาวนาควบคู่กัน พลังแห่งพุทธานุสติกับอานาปานสติที่ผนวกกัน ก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบมากขึ้น ห้า เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าการภาวนาพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้จิตทำงานได้คล่องเท่านั้น เพราะในความเป็นจริง การภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออก ก็คืออานาปานสตินั่นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ